สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการ RAT แล้วครับก็วันนี้มาอยู่กับสนามฉะเชิงเทราอีกแล้วครับผมตอนนี้ก็ตรวจสภาพกันอยู่ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูนะครับก็คือ RAT เนี่ยก็เป็นรายการเกี่ยวกับรถแรลลี่ครับเป็นเกี่ยวกับทางฝุ่นล้วนๆเลยเราก็จะไปดูกันว่าวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทางเรียบอย่างเดียวนะมันก็มีทั้งฝุ่นมาด้วยนี่รถเต็มเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะไปดูเขาตรวจสภาพกันว่าขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถพี่หนึ่งกันพี่หนึ่งมานะนะครับตอนนี้ก็คือเช็คเรื่องระบบไฟ ก็จะมีเรื่องพวกระบบไฟเลี้ยวนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันต้องออกไปวิ่ง ถนนดำก่อนที่จะเข้าไปที่ stage นะครับ นี่สำหรับการแข่งขันพวกนี้นะครับต้องบอกกันไว้ก่อนเลยว่ารถพวกนี้ต้องมีทะเบียนนะอย่างรถพวกนี้ก็ไม่ใช่รถแบบเอา body กระป๋องหรือว่าเอาแค่โครงเปล่ามาที่แบบไม่มีทะเบียนแล้วจะมาวิ่งได้ไม่ใช่นะเนี่ยครับผมชอบฝาท้าย BO คันนี้มากเลย นี่มันเป็น wing ขึ้นมานะแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็น pure carbon fiber แล้วก็ชิ้นเนี้ยไม่ได้เหมือนเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลย โคตรเท่
ไม่นานครับเขาไปดูเส้นทาง
ใช่ไหม ทรง wing โคตรสวย ไปเราไปตรวจรถกับน้าต่องกันดีกว่าเฉแวบเฉแวบน้าต่องนะอย่างนี้เขาตรวจอะไรมั่งครับคร่าว
ก็คือเขาลงรุ่นอะไรอย่างกรณีเนี้ยลงรุ่น1,300ใช่ไหม เราก็ต้องดูว่าเครื่องเป็นเครื่อง1,300จริงไหม
ๆใช่ วัดจากอะไรอะครับ 1,300
เราก็จะดูเสื้อแต่เดี๋ยวที่ตอนสุดท้ายเนี่ยพอแข่งจบเนี่ยเราก็เปิดวัดซีซี
อืม
กำหนดซีซี1,300ไม่เกิน1,350หรือ56ต้องไม่เกินโดยกติกาแล้วก็จะมาดูพวกหินเสื้อ
ปากลิ้นเร่ง
เป็น open แต่ว่ากำหนดไว้ไม่เกินเราก็ต้องมาวัดอีกว่ากำหนดไว้ที่50 59ไม่เกิน59ต้องไม่เกินว่าแล้วไม่เกินก็คือโอเคแข่งขันได้
แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ปกติ
ใช่อันนี้คือใช้ปกติคือรถเราต้องวิ่งร่วมกับบนท้องถนนกฎระเบียบจราจรทางบกเหมือนกันร่วม
เนี่ยครับถ้าใครอยากมาแข่งก็มากันได้อีกสัก100 คันนะน้าต่องว่างตรวจ
ฮะ ขนาด50คัน
<laughs> ยันเที่ยง
อีกหน่อยต้องติดที่นี่แล้วตลอ
<laughs> รับตรวจสภาพ
ตรวจสภาพ
ต่อภาษีพร้อมพรบคันนี้วางเครื่องสวยนะ นี่ครับสำหรับช่วงการแข่งขันตอนเช้าครับ อันนี้คือจุดสตาร์ทแล้วก็จะตรงไป chicane ทางโน้นนะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่จุดที่เขาจอดรถรอปล่อยครับนี่เป็นโกดัง นี่ครับ อันนี้รถจากทีม YK ครับกำลังเปลี่ยนยางกันอยู่เพราะว่าช่วงเช้าวันนี้มีฝนตกลงมาค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นู่นครับ fast forward ที่หนึ่งเราจอดถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น พี่หนึ่งเป็นไงบ้างครับวันนั้นเมื่อวานไปดูทางมาเป็นไงบ้างพี่ผม
ครับผม เละครับ <laughs> ทางวันนี้จะเจอทางเป็นทางเหมือนทางในสวนยางนะครับ
ไม่ได้เข้าไปดูเลย
ในสวนยางในสวนไร่พวกกับสวนมันเงี้ย มันก็จะเป็นดินทรายเละลื่นมีโคลนบางช่วง ก็ถือว่า
เอางี้ก็บานผมดิ
มัน หวานมันก็ยากนะ เพราะว่าบางช่วงมันก็ลื่นนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าติดก็เป็นคอนเทนต์แล้วกันพี่
<laughs> ก็โอกาสน่าจะมีรถติดหลายคันว่านะครับเพราะทางมันเละลื่นมากในโค้งตามโค้งต่างๆเงี้ย
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไป เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูข้างในก่อนพี่ยังไม่ได้เข้าไปเลยโอเคครับ
ได้ครับ โอเคครับรองเท้าสูงนะน้ำเยอะข้างใน
เฮ้ยไม่เป็นไรผมไปรอดูพี่ติด
<laughs> โอ้ยไม่ติดหรอก
<laughs> ถือว่าซ้อมไปเอเชีย
โอเคครับ
<laughs>
ได้ครับ
นี่ครับ10 ปีรถปล่อยครับ นี่ครับตอนนี้เราก็จะพามาดูการแข่งขันในเอสแล้วครับก็คือตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในช่วง เนินโดดที่ไม่แน่ใจว่าสนามนู้นผมได้มาถ่ายไว้ไหมนะเนินอยู่ตรงนู้นตรงนี้ปลายนิ้วผมอันนี้ก็คือจุดที่เขาตกเนี่ยไกลเหมือนกันนะเป็น10 เมตรอะก็2ช่วงต้นยางประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนนี้เขาจะวิ่งกันเดือดขนาดไหนไปครับ นี่ครับ เมื่อกี้โดดแรงมาหน่อย มาแล้วครับ STI Subaru โอ้ยก โอ้ย ไปครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดกันครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่เละๆกันดีกว่า ตรงนี้เราโดดพอแล้ว เอาไปอะไรเยอะแยะ ไปดูตรงเละๆกันบ้างครับ กับรถเก๋ง นี่ครับ อันนี้ก็คือทางวิ่งของรถเก๋งนะ ดูดิ เละเละมาก อันนี้ก็ไม่จบครับ สวิฟของอินเดีย ผมมาไม่ทันตอนมันเละๆอ่ะ เสียดายจัง เพราะบ่อนี้ถ้าน้ำเต็มๆก็น่าจะลึกอยู่นะ โอ้ยนี่ครับ ผมเดินย้อนมาหน่อยหนึ่ง เจอรถอุบัติเหตุครับ น่าจะลื่นกันนะดูทางดิ เอาเรื่องครับผม จิ้มไม่น่าแหกเลย ยับ <laughs> มาไม่ถึงผมอีกแล้ว
เอ๊ะโอ้ น้าไปยังไงรถเลยไปไม่ถึง
นี่ครับ Subaru STI โคตรเท่ พี่หนึ่งเนี่ยไปไม่ถึงผมอีกแล้ว นี่ดีกว่าผมมาลุ้นพี่โยดีกว่าตามมาอยู่2วิเนี่ยสรุปแว่เอ็ดนี้น่าจะยกนะครับเพราะว่าวิ่งกันต่อไม่ได้ นี่ครับกู้รถแล้ว นี่ครับเอ็ดนี้วิ่งต่อกันไม่ไหวแล้วครับ <laughs> น่าจะยกเลิกเอ็ดแล้วครับดูดิดูสภาพความเละหมดแล้ว เดือดจริงน้ำนี้ นี่ครับตอนนี้ก็คือเราแข่งกันเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวมาอยู่ในพิธีมอบรางวัลแต่ว่าตอนนี้ก็คือรอผลประกาศก่อนเดี๋ยวเราจะไปโตเตหาพี่นักแข่งก่อนครับสัก2 ชั่วโมง <laughs> โคตรนานเลยนะขออีกที
เทคนิคการซ่อมแก้มลดน้ำหนักไปดูครับ
ไม่นะจริงๆอ่ะอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่ยางแบนเขาซ่อมมาคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์นะ โอ้โห
<laughs> จริงๆนี่คือจุ่มน็อตหลุดอันเดียวไม่มีอะไร
ถ้า WRC ยังต้องร้องเลยนะเจอแก้มระบบเนี้ยไปดูดิ
มันเป็นศิลปะครับ
นี่เจอแก้มรุ่นนี้เป็นไง
เนียนกิ๊บ เหลืออีกนิดนึงก็โป๊สีแล้วก็ลงสีได้เลย
สีเข้าแมทกันเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอุปกรณ์ แข่งเป็นไงไม่รู้แต่ว่ารับรางวัลเราต้องขึ้น
ให้สวยครับ
หล่อไว้ก่อน ไอพี่เก่งดีกว่าพี่เก่งครับ
ครับ
จ่ายค่าไก่ยังครับ <laughs> ผมเห็นนะ นี่เจอกันอีกแล้วใจร้ายแกเพิ่มเพลงอีกแล้วเป็นไงบ้างครับพี่โยข้างในเละเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ถือว่าสนุกเพราะว่ามัน condition พื้นอะไม่เหมือนเดิมใช่เราเข้าไปแต่ละครั้งก็มีลื่นด้วยแล้วก็มีเกาะกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยมันก็สถานการณ์เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ถือว่าสนุกดีครับ
พี่แคทเป็นไงบ้างคนบอกทาง
จริงๆสนามเนี้ยคัดว่าทางอ่ะไม่ได้ยากมากแต่ว่าพื้นผิว track อะยาก ขวาสาม ตรง200วิ่ง เพราะมันแบบเหมือนโหดอ่ะแบบมันมีเออถูกไหมเขาเรียกว่าพื้นผิวถนน
หลุมลึก
มันลื่นใช่ไหมพี่
อ่ะเออมันลื่นด้วยแล้วมันก็หลุมก็เยอะมาก
ลื่นด้วยหลุมลึกด้วย หลุมโหดด้วย
เออ
เราเคยเละกันแบบนี้ไหมพี่เคยปะ
เคย
ลพบุรีปะ
ใช่เมืองกาญมั้งเมือง
ไม่ขนาดนี้นะแต่
การก็เละ
ก็ไม่ขนาดนี้ใช่ไหม
ว่าไม่ ขนาดนี้อันนี้คือแบบอันนั้นมันลื่นแต่ว่ามันลื่นเป็นแบบเส้นเส้นเออเป็นแค่บางโซนแต่อันนี้มันแบบหลุมก็เยอะแล้วทางก็ลื่นด้วยเลย
เป็นแบบบางโซนใช่
นี่ถามว่าลื่นขนาดไหนครับดูนี่
ตรง250เบาซ้ายสามเข้าช่องต้นไม้แอโร่ส้มข้างหน้าเบาซ้ายสามเข้าช่องต้นไม้ ข้างหน้าซ้ายสามเข้าช่องต้นไม้
เละ
SS สุดท้าย
ใช่
ไปโดน S6 อ่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ S6 ดิ 6 ยก
S สุดท้าย S 8 ใช่ S 8 S สุดท้ายใช่
แปด
S8 S8 ที่มีเนินโดดอ่ะเหรอ
เออไม่ใช่ถ้านันโดดจะเป็น S 7 S สุดท้ายใช่แต่เหมือนต้นไม้ไม่หลบ
อ๋อ แล้วต้นไม้ไม่หลบ
ก็เลย
นี่ครับถ้าใครอยาก เขาเรียกอะไรอยากดูสภาพรถพี่เขาตอนสวยๆก็ช่องเบียร์ใบหยกใช่ไหมพี่เพิ่งออก
อันนั้นจะยังสวยอยู่
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณครับอันนี้ก็แชมป์แล้วดิ
นะครับ น่าจะยังนะเพราะคะแนนมัน
ก็3สนามแล้วไม่ใช่เหรอพี่
คะแนนมัน ใช่ใช่แต่คะแนนมันไม่ขาดเราก็ยังต้องวิ่งให้จบอยู่ใช่
อ๋อก็เหลือประคองสนามสุดท้ายอีกสนามหนึ่ง
ใช่ต้องวิ่งให้จบใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นี่ครับก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปคลิปนี้ผมก็คงต้องปิดกันไปเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันหมดแล้วอะแสงมันหมดแล้วมืดตึบเจอกันคลิปต่อไปครับฝากด้วยครับบ๊ายบายครับ